กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผมจะ <coughs> ขอ กล่าวรวมๆนะฮะเพราะว่าก็ขั้นแรกก็ขอ ขอบพระคุณท่าน สมาชิกวุฒิสภานะรวมถึง8ท่านเนี่ย ที่ให้ความสนใจและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์นะฮะ ก็แสดงว่าทุกท่านเนี่ยเข้าใจปัญหาสถานการณ์ภาคใต้ดีนะและหลายท่านก็มี บทบาทและหน้าที่ในอดีตทั้งเป็นหน่วยในระดับนโยบาย หรือเป็นหน่วยปฏิบัติด้วยนะครับ ข้อเสนอทั้งหมดเนี่ยเราจะนำมารวบรวมนะครับแล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็ ปรับปรุงในเอกสารรายงานเราต่อไปนะตามที่ท่านพลเอกสลาว่าเนี่ย คือ รายงานฉบับแรกเนี่ยเราทำเป็นเหมือนร่างนะฮะเพื่อรอแก้ไขปรับปรุงเรายังไม่ได้ทำเป็นรูปเล่มสมบูรณ์ จากเสร็จจากนี้ไปเมื่อเรา นำข้อเสนอแนะของ ท่านสมาชิกวุฒิสภาเราก็จะปรับให้สมบูรณ์แล้วก็ทำเป็นรูปเล่มที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมก็จะขอกล่าวรวมๆสั้นๆอันนี้เพื่อสร้างความเข้าใจนะครับ คือคณะอนุกรรมาธิการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เราได้ศึกษารายงานฉบับแรกนะฮะในเรื่องของสถานการณ์ ความเป็นจริงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเอกสารลับซึ่งเราส่งไปที่ ทุกหน่วยงาน นะส่งไปทางผู้บริหารเนี่ยนะแล้วทาง รัฐบาลก็ได้ขอสำเนาเพิ่มไปแจกจ่ายเพิ่มนะแล้วเราก็ได้แจกจ่ายกับท่านสมาชิกวุฒิสภาไปแล้ว อันนั้นเป็นเอกสารลับในนั้นเนี่ยจะบอกทุกอย่างนะว่าอดีต เป็นอย่างไรก่อนปี 47 เป็นอย่างไร จาก 47 ถึงปัจจุบันเป็นอย่างไร คือบอกทั้งเขาและบอกทั้งเราแต่จะเน้นหนักคือบอกทั้งเขา นะบอกทั้งเขาคือบอกถึงการสถานการณ์ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในตั้งแต่อดีตปัจจุบันว่ามันมีความเป็นมาอย่างไร มีรูปแบบอย่างไรนะฮะแต่ไม่สามารถที่จะมานำเสนอใน สภานี้ได้เพราะมันเป็น บางข้อมูลมันพูดไปแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ เพราะว่าการก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาภายในประเทศนะครับ เป็นปัญหาภายในประเทศนะเราคงไม่ใช่เป็นปัญหาซึ่งนานาชาติก็เข้าใจในประเด็นนี้อันนี้ก็อยากจะกราบเรียนเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองเนี่ย ตามที่ผมกราบเรียนแต่แรกแล้วว่า วันนี้เรามีรายงานสองฉบับนะครับ อันแรกเนี่ยมันเป็นมิติ ของการศึกษาความมั่นคงพอพูดเรื่องการศึกษาความมั่นคงเนี่ยเราก็บอกแล้วว่าพอมีคำว่าการศึกษาปั๊บ ทุกคนจะเข้าใจผิดแล้ว นะ แต่ว่าอันนี้เป็นชื่อตามแผนบูรณาการที่เขาตั้งไว้ในแผนปี67ไปเนี่ย นะครับใน5ปีต่อไปชื่อนี้จะไม่มีแล้ว ชื่อนี้ถูกเปลี่ยนมา2ครั้งแล้วนะครับ ชื่อครั้งแรกคือสร้างความรับรู้ความเป็นจริงอะไรก็ มีการ ทักท้วงจากสภาผู้แทนราษฎรก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ ฉะนั้นใน6ปีต่อไปชื่อนี้ก็ไม่มีผมถึงไม่กล่าวถึงนิยามแต่ผมจะกล่าวถึงวัตถุประสงค์ นะครับก็ขอย้ำตัวนี้วัตถุประสงค์อันเนี้ยที่เรารายงานวันนี้ เดี๋ยว หลายคำถามหลายข้อเสนอแนะเป็นประโยชน์ที่เป็นประโยชน์มากนะครับก็ขออนุญาตเอ่ยนามอย่างท่านตวง นะฮะท่านนายแพทย์เฉลิมชัยเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เราเห็นด้วยมาตลอดนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคำตอบในรายงานฉบับที่2นะในการยกระดับมาตรฐานการศึกษา นะฉะนั้น ที่ผมย้ำนี้ว่าหลายคำตอบที่ผมจะตอบเนี่ย มันอยู่ในเอกสาร เล่มแรก นะซึ่งมันเป็นเอกสารลับซึ่งผมไม่สามารถที่จะพูดในที่นี้ได้มันอาจจะเกิดปัญหา ตามมาภายหลังนะครับมีผลกระทบต่อผู้ปฏิบัติหรือมีผลกระทบต่อภาพลักษณะการของ ทางด้านความมั่นคงนะครับ อันนี้ ทีนี้แต่ผมก็จะขอเข้าตอบสั้นๆรวมๆอย่างของท่านกสิดิตนะครับในเรื่องของกลไกรัฐเนี่ย ผมคิดว่า อาจจะเป็นบางคนนะฮะในเรื่องของการที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องแต่ผมคิดว่าทุกคนที่ลงไปในพื้นที่ก็มีการปรับตัว ที่ดีนะครับแล้วโดยเฉพาะตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าการผูกโยงของเยาวชนที่เราพูดว่าถูกบ่มเพาะเนี่ย เมื่อเข้าร่วมกระบวนการ ในการปฏิบัติการแล้วเขาจะถูกโยงด้วยการปฏิบัติให้ผิดกฎหมายอาญา นะฮะ อันนี้เป็นเครื่องผูกมัด เมื่อเยาวชนเราถูกชักจูงไปแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องปฏิบัติคือกระทำและผิดกฎหมายอาญาใช่ไหม ทีนี้การ รักษากฎหมายโดยการยึดผู้กระทำผิดการกฎหมายอาญาก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะฮะซึ่งเราต้องดำรงรักษาไว้นะครับแต่ต้องถูกต้องถูกตัวก็คือการข่าวที่ดีอันนี้ก็อยากกราบเรียนท่านกสิดิตนะครับ ผมจะขอตอบสั้นๆเรื่อง ที่ท่านนายแพทย์เฉลิมชัยพูดเนี่ยอันนี้เป็นแฟกต์เรื่องจริงที่ถูกต้องที่สุดนะครับเรื่องปากท้อง เรื่องสาธารณสุขเรื่องการศึกษา นะในวันนี้เรา ไอ้เรื่องแรกเนี่ยจะใช้คำอะไรก็พอพูดการศึกษาเราตีความศึกษาแต่เรื่องแรกการศึกษาความมั่นคงเนี่ย มันถ้าเปรียบเทียบกับสมัยที่เราต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ เราก็มีโรงเรียนการเมือง นะฮะ เราก็ไม่ได้เรียกว่าศึกษา นะเป็นลักษณะนั้นก็คือการที่ให้ปลูกฝังความคิดความเชื่อที่ดี นะท่าน กิติศักดิ์ท่านก็พูดดี เรากลัวคำหมายคำว่าบ่มเพาะนะฮะผมคิด มากว่าควรจะใช้คำนี้ดีไหมแต่บ่มเพาะแล้วมันเป็นเรื่องทั้งทางบวกและทางลบนะแต่ว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เขาใช้การบ่มเพาะไปในทางที่ให้เกิดความเข้าใจผิดตามที่กราบเรียนไปแล้วนะครับ ฉะนั้น เรื่องปากท้องเรื่องสาธารณสุขเรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องหลักนะฮะซึ่ง ทุกท่านทราบดีว่าเราแบ่งเป็น2งาน ก็คืองานทางด้านความมั่นคงกับงานด้านพัฒนา ภาพที่เราเห็นปรากฏมาตั้งแต่ปี 47 จนปัจจุบัน ที่กระทบต่อความรู้สึกและมีผลบั่นทอนกับรัฐบาลก็คือการก่อเหตุรุนแรง นะฮะท่านนายแพทย์เจตก็บอกแล้วว่าตัวชี้วัดหนึ่งคือการลดการสูญเสีย และสถิติรุนแรงในลดลงอันนี้เป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่ดี แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคนมีเกิดต่อเนื่องก็มีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐอยู่ นะฉะนั้นไอ้มิติของความมั่นคงในการที่จะต้องลดเหตุรุนแรงเนี่ยเป็นเรื่องหลักซึ่งเขาดำเนินการอยู่เพื่อส่งผลต่องาน ด้านอื่นไม่ว่าจะด้านงานการเมืองด้านการเจรจาเพื่อสันติภาพ อะไรต่างๆนะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงก็คือทหารตำรวจ นะส่วนด้านงานพัฒนาเนี่ยซึ่งจะครอบคลุมด้านสาธารณสุขและการศึกษาก็เป็นเรื่องของศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ท่าน พลเอกอัศรานะที่ท่านเคยรับผิดชอบในงานด้านนโยบายระดับกองทัพบกมาท่านจะเข้าใจปัญหาดีนะครับ สิ่งที่ท่านพูดคำว่าอันนี้ที่อยากจะยกมาก็คือว่าโรงเรียนของรัฐเนี่ย คุณภาพมาตรฐานก็ดีแต่ว่าการจัดการศึกษาอาจจะไม่ตอบสนองต่อความต้องการของวิถีชุมชนซึ่งเราทางคณะกรรมการทหารก็เลยเข้าไปพบกับ ทางรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาและคณะนะก็พูดเรื่องนี้ท่านเขาก็ปรับอยู่แล้วก็ดำเนินการในเรื่องการยกระดับมาตรฐานการศึกษา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างแรงจูงใจครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่ท่านพลเอกธวัชชัยพูดมาคำว่า พ่อแม่ผู้ปกครองใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ทราบหรอกครับว่าที่เขาเรียนในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาเนี่ย เขาได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐ อันนี้ก็เป็นปัญหา นะฮะฉะนั้นในเรื่องของการ สร้างแรงจูงใจให้เด็กกลับมาเรียนโรงเรียนของรัฐมากขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะฮะซึ่งเราก็ได้พูดในรายงานไปแล้ว นะครับ ผมก็จะขอยกแค่ประเด็นที่สำคัญสั้นๆนะครับ เรื่องกลไกในการแก้ปัญหาในด้านการศึกษาโดยตรงนะฮะคือทาง กระทรวงศึกษาธิการก็มีหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่โดยตรงที่เราพูดภาษาชาวบ้านกันว่าศึกษาธิการส่วนหน้านะถ้าชื่อจริงก็คือศูนย์ขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้ก็จะเป็นหน่วย เหมือนเป็นหน่วยที่บูรณาการแผนขั้นต้นในระดับพื้นที่นะครับระหว่างฝ่ายความมั่นคงกับหน่วยงานฝ่ายพลเรือน นะครับ คราวนี้ความคาบเกี่ยวที่หลายๆท่านพูดเนี่ย คือตั้งแต่เราเริ่มศึกษาแล้วแม้แต่ในคณะเราเองหรือหลายท่านที่มีประสบการณ์ในการทำงานต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์มา หรือที่มีประสบการณ์ในการทำงานภาคใต้ขึ้นมานะบางท่านก็เห็นด้วยว่า ทำไมมาศึกษาทำไมต้องศึกษาเรื่องการยกระดับมาตรฐานการศึกษา บางท่านก็สงสัยว่ามันไปเกี่ยวข้องอะไร ฉะนั้น เดี๋ยวเมื่อได้รับฟังอีกฉบับจะเข้าใจนะครับว่ามันมีความคาบเกี่ยวอย่างเช่นที่ผมบอกว่าเหมือนที่ท่าน ชาญวิทย์ผลชีวินพูดอะ เรื่องลูกเสือเรื่องดนตรี เรื่องกีฬาเด็กใต้นี่เขาเตะฟุตบอลตั้งแต่ นะฮะ6 โมงเย็นเที่ยงคืนถึงสว่างนะฮะผมก็เป็นคนใต้อยู่ นะครับ และส่วนหนึ่ง ก็เป็นแนวทางที่ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงคัดเลือกเด็กเข้าไปร่วมขบวนการตั้งแต่สมัยในอดีตก็คือไปดูเด็กเตะบอลเนี่ยเขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉะนั้นตอนนี้ที่ผ่านมากระทรวงศึกษาก็ได้ใช้แนวนี้นะครับในเรื่องของกีฬาเรื่องลูกเสือ เรื่องดนตรีนะครับ แต่ว่าการให้น้ำหนักความสำคัญกับโครงการและความต่อเนื่องมันน้อยตามที่เราศึกษานะครับเราก็ถึง มาพยายามชี้แจงเพื่อให้หน่วยฝ่ายบริหารนำไปพิจารณา นะครับฉะนั้น หลายๆอย่างได้ทำแล้วแต่ไม่ต่อเนื่องแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ให้ความสำคัญจริง อย่างเช่นการสอนภาษาไทยซึ่งเป็นสื่อหลักเนี่ย ให้ความสำคัญนะนโยบายบอกให้ความสำคัญแต่ไปดูที่โครงการแล้ว ทั้งอาจจะมีแค่ล้านเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็ดูแล้วไม่เหมาะสมอันนี้ก็ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะฉะนั้นข้อเสนอที่ท่านเห็นด้วยเนี่ยผม ก็ตอบรวมๆนะครับว่าเรื่องกีฬา เรื่อง ดนตรี นะเรื่องกิจกรรมแต่สุดท้ายที่ผมอยากจะเน้นก็คือว่าการ มีกิจกรรม ที่ ถูกแยกสังคมเชิงเดี่ยวออกมาให้อยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรม นะอันนี้สำคัญนะครับผมได้บอกแล้วว่า ในอดีต เด็กใต้นี่เรียนด้วยกันก็โตมาด้วยกัน แต่ปัจจุบันถูกแยกแต่เด็กเกิดสังคมเชิงเดี่ยว ฉะนั้นไอโครงการการศึกษาความมั่นคงเนี่ยก็จะต้องหากิจกรรมที่จะดึงเด็กจากโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาเนี่ย มา ร่วมกิจกรรมกันในเชิงสังคมพหุวัฒนธรรมนะอันนี้ที่เราพยายามจะเน้น ส่วนเรื่องเรียนปอเนาะที่ท่านพลเอกธวัชชัยพูดนะครับ คือปอเนาะเนี่ยเป็นวิถีดั้งเดิมซึ่งจริงๆในประเทศไทยก็นำมาจากประเทศมาเลเซียนะแต่ประเทศมาเลเซียก็เป็นประเทศ ที่นับถือศาสนา อิสลามส่วนใหญ่นะครับ ของเราก็ปอนอกก็มาจากประเทศมาเลเซียในทางประวัติศาสตร์นะฮะก็มีอายุประมาณ200ปีปัจจุบันเนี่ยปอนอส่วนใหญ่นะฮะได้แปลสภาพเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาแล้ว เรียนควบคู่ทั้งสายสามัญและศาสนา นะครับแล้วก็ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวในฉบับที่2อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมฉะนั้นก็กลับเรียนท่านนี้ส่วนปอนอที่ ยังไม่แปลสภาพเป็นเรียนเอกชนสอนศาสนาก็จะเป็นโรงเรียนปอนอแบบดั้งเดิม นะครับที่สอนแต่ศาสนา อันนี้ก็มีส่วนหนึ่งนะครับก็อันนี้อยู่ในความควบคุมดูแลของกระทรวงศึกษา ผมก็จะขออนุญาตกล่าวรวมๆงี้นะฮะว่า จากข้อเสนอที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านเนี่ยเป็นประโยชน์มากแล้วก็แสดงถึงว่าท่านเข้าใจปัญหาดีแล้ว ในวันนี้เรามุ่งเน้นไปในเรื่องของการแก้ปัญหาบ่มเพาะผมก็เลย ไม่สามารถใช้เวลาอธิบายในภาพรวมของสถานการณ์ที่เป็นจริงและบางเรื่องก็อย่างที่กราบเรียนแล้วว่าเราได้ทำเป็นรายงานฉบับแรกแล้ว ซึ่งเป็นเอกสารลับนะซึ่งบางเรื่องก็ไม่สมควรที่นำมาพูด ซึ่งจะเกิดผลเสียในการแก้ปัญหาต่อไปในระยะยาวนะครับแต่ก็กราบขอบพระคุณและเราจะได้นำ ข้อเสนอที่เป็นประโยชน์ทั้งหมด นะครับมารวบรวมในเอกสารเพื่อทำรายงานให้สมบูรณ์ต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับท่านพลเอก จีระศักดิ์ชมประสบ